ฮัลโหลเช็ค ฮัลโหลฮัลโหลโอเคไหม สวัสดีครับ ตอนนี้เราจะทดสอบสัญญาณนะครับ Clean Audio CA-M1 กับ Sennheiser EW 300 นะครับ ทดสอบ เช็ค one two two เฮ้เฮ้เฮ้สวัสดีครับ ทดสอบทดสอบ ตอนนี้นะครับเราใช้ไมค์ Clean Audio CA-M1 นะครับ เช็ค two เราจะเดินไปในระยะ 50 เมตรก่อนนะครับ เช็ค one two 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 สวัสดีครับ ทดสอบ 1 2 3 4 ตอนนี้นะครับผมใช้ไมค์ Sennheiser นะครับ EW 300 นะครับ เช็ค one two two สวัสดีครับ เฮ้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 ทดสอบนะครับ ตอนนี้เรามาทดสอบสัญญาณนะครับ ไมค์ของ Sennheiser EW 300 นะครับผม ตอนนี้เราเดินทดสอบอยู่ในระยะ 50 เมตรนะครับผม เช็ค one two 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 สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับไมค์ Clean Audio นะครับ เช็ค one two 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 เช็ค one two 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 Sennheiser นะครับ ระยะนะครับ Sennheiser one two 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 ไมค์ Sennheiser นะครับ ตอนนี้เราใช้ไมค์ Sennheiser อยู่นะครับ ระยะ 5 เมตรนะครับ ตอนนี้เช็ค one two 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 ทดสอบ ทดสอบ สวัสดีครับ ทดสอบ ตอนนี้นะครับไมค์ Clean Audio นะครับ ทดสอบระยะ 50 เมตรนะครับ เช็ค one two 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 สวัสดีครับ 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 เช็ค เช็ค 1 2 3 4 5 ทดสอบ ทดสอบ 1 2 3 4 5 ตอนนี้เราใช้ไมค์ Clean Audio อยู่นะครับ เช็ค one two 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 ตอนนี้เราใช้ไมค์ Clean Audio CA-M1 นะครับ ในระยะ 100 เมตรนะครับกำลังเดินไปในระยะ 100 เมตรครับผม ตอนนี้ไมค์ Sennheiser นะครับ ผมใช้ไมค์ Sennheiser อยู่นะครับ Sennheiser โอเคยัง โอเคไหมครับ ตอนนี้ Sennheiser ยังอยู่ไหม 1 2 3 เช็ค one two two ตอนนี้ Sennheiser ยังอยู่ไหม เช็ค one two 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 ไมค์ Clean Audio ยังโอเคอยู่ไหมครับ เช็ค one two two ตอนไมค์ Clean Audio โอเคนะครับ ตอนนี้เราทดสอบไมค์ Clean Audio ระยะ 100 เมตรนะครับผม เช็ค one two two ทดสอบ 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 เช็ค one two two ตอนนี้สัญญาณไมค์ Clean Audio นะครับ ระยะ 100 เมตรนะครับ เช็ค two โอเคไหมระยะ 100 เมตร เช็ค one two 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 ไมค์ Sennheiser ครับ ตอนนี้ระยะ 100 เมตรครับ เช็ค one two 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 Sennheiser ได้ยินไหมจ๊ะ two two Sennheiser ได้ยินไหมจ๊ะ Sennheiser ได้ยินไหมจ๊ะ two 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 ระยะ 100 เมตรนะครับไมค์ Clean Audio นะครับ Clean Audio นะครับ ระยะ 100 เมตรนะครับ ยังโอเคอยู่เลยนะครับ ตอนนี้ แต่ไมค์ Sennheiser ตอนนี้ไม่สามารถที่จะรับสัญญาณได้แล้วนะครับ